ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ก็พาชมเหรียญ หล่อโบราณ รุ่นเพชรพิจิตรนะครับ จัดสร้างโดย ทีมงานมหัศจรรย์นะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อสมทบทุนสร้างซุ้มประตูสี่ทิศและกำแพงวัดวังตะกู ตำบลวังตะกู อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตรนะครับ เหรียญ ที่จะมาให้ชมกันก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ เหรียญนี้ก็ได้รับการ อธิษฐานจิตชนวนโลหะ โดยหลวงพ่อหวันในวันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าห้าเก้า นะครับ ในวันเกิดพระครูโสพล รัตนโชตินะครับ เจ้าวาดวัดวังตะกู เหรียญหล่อที่ได้จัดสร้างในครั้งนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ลักษณะนะครับ คือ หนึ่ง ก็จะเป็นช่อนะครับ ช่อก็มี แปดสิบสอง ช่อนะครับ เท่าอายุหลวงพ่อหวันนะครับ ช่อละ สามพันห้าร้อย บาท แล้วก็อย่างเป็น เหรียญเลย ก็บูชาได้ที่วัดเลยนะครับ ก็เหรียญละ สามร้อย ส่วนอีกอีกลักษณะหนึ่งก็จะเป็นเหรียญหล่อที่มีหน้าทองพระประธานหรือทองทิพย์นะครับ เหรียญนี้ก็จะไว้แจกศูนย์จอง ในการจำนวนการสร้างก็ สามร้อย เหรียญนะครับ เราก็จะมาดูอันนี้คลิปนี้ผมก็จะพาดู เหรียญ ที่แจก ศูนย์จองนะครับ เพราะว่าเป็นการชอบส่วนตัวครับ ไม่ได้อยากจะเสนออะไรนะครับ อยากจะเสนอเหรียญที่ผมชอบส่วนตัวเท่านั้นครับ ก็ในภาพนี้ก็เป็น หลวงพ่อหวันก็ กำลังจานนะครับ โลหะ น่าจะเป็น ชนวนโลหะทองเหลืองนะครับ ที่จะไป หล่อในวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับ ในใน พิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นเพชรพิจิตรนะครับ ก็จะมีการหล่อเหรียญหลวงพ่อก็กำลังจานด้วยหมึกนะครับ ก็ มีทั้งหมดเท่าที่เห็นนะครับ ก็มีอยู่สามก้อนนะครับ ที่ที่หลวงพ่อจานแล้วก็อธิษฐานจิตในในวันนั้นนะครับ ไอ้ส่วนถุงๆที่วางอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นพวกตะกรุด นะครับ ตะกรุดที่มีให้บูชาที่วัดได้เลยครับ ที่จะพาชมก็คือความสวยงามของ เหรียญหล่อรุ่นเพชรพิจิตรนะครับ เหรียญหล่อรุ่นนี้ก็ทำการ น่าจะมีการหล่อมาแล้วบางส่วนนะครับ เป็นเป็นบางบางส่วนที่หล่อมาจากโรงงาน แล้วก็ นำมาอธิษฐานจิต ในวันที่ เก้า นั้นบางส่วน แล้วก็อีกบางส่วนนะครับ ก็มีการหล่อในพิธีนะครับ เหรียญที่จะได้ชมเป็นเหรียญแรกนี่ก็คือเหรียญที่ทางวัดได้ จัดสร้างในวันนั้นเลยครับ วันที่ เก้า กรกฎาคม ห้าเก้า นะครับ ก็คือสามารถที่จะบูชาได้เลยหลังเสร็จพิธีครับ เป็นเหรียญหล่อ อันนี้จะ ตอกหมายเลขนะครับ ตอกหมายเลขอยู่ด้านซ้ายมือของเหรียญนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันกระบอกไขว้นะครับ แล้วก็ปีพศสร้างเหรียญนี้ก็สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญบูชา สามร้อย บาทครับ ส่วนเหรียญที่อยากให้ชมกันนะครับ ก็คือเหรียญแจกศูนย์จองนะครับ จัดสร้างแค่ สามร้อย เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ ลักษณะคล้ายกับเหรียญยอดนิยมนะครับ ก็คือเหรียญมหาปราบนะครับ แต่รุ่นนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อหวันค่อนองค์ ห่มคลุมนะครับ ต่างจากเหรียญมหาปราบตรงที่ว่ามหาปราบนั้นห่มดองหรือห่มเฉียงนะครับ เหรียญนี้ก็ไว้แจกศูนย์จอง จัดสร้าง สามร้อย เหรียญ ข้างหน้าก็จะเป็น หน้ากาก หน้ากากทองพระประธานนะครับ ก็มีโค้ดอุที่ซ้ายมือของเหรียญนะครับ เหรียญก็ บางเหรียญก็จะ ตะไบ เดือยออกไม่หมดนะครับ บางเหรียญก็จะตะไบ เดือยออกหมดนะครับ ทุกเหรียญก็จะมีรอยตะไบที่ที่ก้นนะครับ ที่ตรงตัดช่อนะครับ ส่วนตะไบขอบข้างจะไม่มีนะครับ รอยตัดจะไม่มี ถ้าเป็น เหรียญหล่อแล้วก็ นี่ครับ เป็นภาพจากสมาชิก ชมรมหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะครับ ผมก็ หยิบยืมภาพมานะครับ ขออนุญาตด้วยครับ ครับ เหรียญหล่อรุ่นนี้ก่อนที่จะมีการจัดสร้าง เหรียญหล่อนั้นทีมงานก็ได้ ขอรวบรวมบริจาคจากผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ ก็คือเท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็จะมีตะกรุดต่างๆ แล้วก็จำนวนมวลสารต่างๆ ที่ ครูบาอาจารย์ได้จารเอาไว้แผ่นโลหะแผ่นชนวนทั้งหลาย รวบรวมกันมาเพื่อที่จะนำมา จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมเห็น ว่า เป็นเหรียญที่น่าเก็บน่าใช้ แล้วก็จำนวนสร้างน้อย แต่ว่าเราก็ต้องศึกษากันดูให้ดีนะครับ ดูดูจากความคมชัดของเหรียญนะครับ แล้วก็ นี่เป็น พระอาทิตย์ทรงกฎในวันที่เก้านะครับ อันนี้พิธีหล่อ พอหล่อเสร็จก็ทุบทุบ เบ้ากันเลย ก็ออกมาเป็นช่อจำนวนช่อก็ แปดสิบสอง ช่อนะครับ ตามที่ได้กล่าวไว้เท่ากับ อายุของหลวงพ่อหวันใน ปี ห้าเก้า นี้นะครับ ก็เป็นเหรียญด้านหลังแต่ละเหรียญก็จะมีเสน่ห์แตกต่างกันไป ความเป็นคราบเป็นกะเป็นไข อะไรเงี้ยมันก็จะแตกต่างกันไป มีเสน่ห์ในตัวของเหรียญหล่อโบราณนะครับ แต่ละเหรียญก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละเหรียญกันไปเลยนะครับ ทีมงานก็จะจัดซีลส่งมาให้อย่างนี้นะครับ แจกให้ศูนย์จองไม่มีกล่องนะครับ รุ่นนี้ ยกเว้นแต่เป็นเหรียญเหรียญหล่อที่ไม่มีหน้ากากอันนั้นก็เห็นมีกล่องอยู่บ้างนะครับ เหรียญรุ่นนี้ไม่มีกล่องเหรียญแจกศูนย์จองนะครับ นี่ครับอันไหนก็จะแก่มวลสาร แผ่นทองเหลืองมากหน่อยก็จะเห็นสีเหลือง อันนี้เป็นเหรียญของผมเองครับ เหรียญนี้ก็ ออกจะคล้ำๆหน่อยครับ อันนี้ก็ไม่เปิดนะครับเพราะเก็บไว้ ที่ผมมาทำคลิปนี้ไม่ใช่ว่าผมจะมีเหรียญรุ่นนี้อยู่เยอะนะครับไม่มีนะครับมีอยู่เหรียญเดียวแต่ว่าเป็นการเรียกว่าผม ออชอบแล้วก็อยากจะนำเสนอ เผื่อใครอยากจะเก็บนะครับ เหรียญก็ จะเป็นหน้ากากนะครับข้างในก็จะเป็นเหรียญเหรียญหล่อส่วนขอบนั้นก็จะไม่มีรอยตะไบอะไรนอกจาก ด้านล่างจะมีรอยตัดช่อตะไบออก ด้านซ้ายมือของเหรียญก็จะเป็นตัวโค้ดตัวอุนะครับ อุหางลงหางยาวนะครับ ดูความสวยงามความละเอียดของช่างช่างที่แกะพิมพ์นี้ก็เป็นชื่อช่างนเรศฮะช่างนเรศมือทอง จากทีมงานมหัศจรรย์ครับ นี่ครับขอบจะไม่มีรอยตะไบอะไรก็เป็น มาจาก เบ้าเลยส่วนด้านล่างก็จะเป็น รอยตัดช่อก็มีตะไบออกไปนะครับ ถ่ายจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับแต่ นี่ครับยันก็จะชัดเจนนะครับแต่ละเหรียญก็จะมีเอกลักษณ์ของ แต่ละ องค์เลย นะครับ อยากได้หรือว่าสนใจที่จะหาก็หาในชมรม หลวงพ่อหวั่นวัดคลองปูนได้เลยนะครับ ก็มีเปิดบูชากันตอนนี้ก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นหลักพันนะครับแต่ผมว่า อนาคตน่าจะ น่าจะดีดไปกว่านี้ ผมว่าถ้าจะเก็บก็รีบเก็บเลยนะครับจำนวนแค่สามร้อยเหรียญ ผมก็ว่าจะ หาเพิ่มอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะมาดูไฟสว่างสว่างกันบ้างนะครับ นี่ครับเปิดไฟส่องดูเลยครับ จะเห็น เอ่อเรียกว่ากระแสของ เนื้อโลหะนะครับวิ่ง ประสานกัน ระหว่างทองเหลืองทองแดง โลหะต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นความคมชัดของ เหรียญนะครับ ขอบก็จะเป็นเหรียญหล่อดูได้ชัดเจนนะครับ ครับ ตัดก้นออกมา รอยตะไบเรียบร้อยครับ นี่ครับโค้ดอุ ด้าน ซ้ายมือของเหรียญ ดูด้านหลังกันอีกรอบนะครับก็ข้างล่างก็จะเขียนว่าหลวงพ่อหวัน วัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็มียันก็ณมามีมาณชาลีติครับเมตตาค้าขายครับแล้วก็อีกด้านก็เป็นณมะพะทะอุอากาสะณมะพะทะนี่ก็เป็น เรียกว่า คาถาปลุกธาตุนะครับแล้วก็อุอากาสะนี่เป็นหัวใจ มหาเศรษฐีนะครับ ชมกันเพลินๆไปนะครับ มีคนถามว่าทำไมพระสายหลวงพ่อหวันทำไมสร้างเยอะจังอะไรเงี้ย ก็หลวงพ่อหวันท่านเมตตาไงครับท่านเมตตาต่อทุกทุก หน่วยงานทุกวัด มาขอพึ่งท่านมาขออนุญาตจัดสร้างท่านก็ให้ความเมตตาอนุญาตไป เพราะว่าประโยชน์ที่ได้รับนั่นก็เป็นเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์ทั้งนั้นทั้งหน่วยงาน ทั้งหน่วยงาน และทั้งวัดที่มาขออนุญาตจัดสร้างก็ได้ ผู้มีจิตศรัทธาได้ นำเงินมาบูชาเหรียญแต่ละรุ่นกัน ก็เพื่อที่เอาเงินไปบำรุงพระพุทธศาสนาบำรุงยังไงล่ะครับก็คือเอาไปสร้าง เรียกว่า ถาวรวัตถุก็อย่างเช่นกำแพงวัดประตูทางเข้าโบสถ์บ้าง อะไรต่อมีอะไรบ้างที่เป็นผลงานที่ หลายๆวัดขออนุญาตจัดสร้างไปแล้วก็ได้ดำเนินการ ข้อมูลอะไรก็ไม่ค่อยเยอะนะครับเอา เราแค่แค่ดูดูแค่นี้ก่อนนะครับของของเก๊ยังไม่มีนะครับตอนนี้ วิ่งหากันได้สบายใจครับ ครับ ก็ขอขอบคุณ ที่เสียเวลารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ